Kirine Diary สวัสดีเช้าวันอังคาร ถึงที่โรงเรียนหรือที่ทำงานกันหรือยังเนาะถ้ายังแล้วก็ขอให้ทันจีโร่นะ ทันเวลา วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เป็นวันเกิดของใครนะ doma umaru จากเรื่อง himouto umaru-chan yoarashi inasa จาก My Hero Academia yura จากเรื่องอินุยาฉะ เมอร์ด็อกโคจิโร่จากกันดั้มซีดเดสตินีแกมมาจากเรื่องรีบอน มิงจากเกม Dramatical Murder องกาซาวาระโนโนโกะจาก Ares Academy เอซังเอซุยะจากโชคุเกฮิโนะโซมะ ส่วนใครที่เกิดเดือนนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จ้าแหน